ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้จะถึงคลินิกกันแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วที่จะทำตานะครับ ก็ตอนนี้รถติดมากไม่ไหว นี่ดูมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคน ข้างนี้มันเป็นอย่างนี้ ส่วนอีกข้างหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ มันหลบในหรือมันอะไรก็ไม่รู้
เป็นอะไรหรอ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับหลังจากทำเสร็จเดี๋ยวขับรถก่อน
A few moments later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องผ่าตัดออกมาจากคลินิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นตอนนี้มันกำลังบวมอยู่ อันนี้คือเพิ่งออกมาเลย บวมมากไม่ไหว เดี๋ยวขอไปประคบก่อนครับ โอเค ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอัปเดตสามชั่วโมงนะครับ หลังจากที่เราออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็กำลังจะกลับบ้าน คือจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันบวมมากตรงนี้ เนี่ยตาฝั่งนี้คือบวมมาก ก็มันก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรนะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเออบวมบวมดี ตึงๆดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเข้าบ้านก็ของวันแรกหลังจากออกจากห้องผ่าตัดอาจจะจบไว้ที่คลิปนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันต่อไปในวันถัดไปในคลิปหน้าเลย ก็อย่างตอนเนี้ยดูคือเรามองเห็นชัดปกตินะ อาจจะมีเบลอๆมีเบลอๆมีอะไรหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันอีกทีนึงว่ามันจะเป็นยังไง คืออันนี้ถ่ายจากกล้อง iPhone แล้วอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดู
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็คือวันที่หนึ่งนะครับหลังจากผ่าตัดมาหนึ่งวันนะครับก็ตอนนี้นะฮะก็มีความรู้สึกว่าตึงมากแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นตรงนี้มันจะช้ำมากเพราะว่าเป็นข้างที่ได้ทำการแก้ไขกล้ามเนื้อตานะครับจริงๆความรู้สึกตอนนี้มันไม่ได้เจ็บเลยนะคือมีความรู้สึกว่าค่อนข้างตึงเฉยๆไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าลืมตาง่ายขึ้นสำหรับข้างที่มีปัญหานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันจะรู้สึกตึงแล้วก็รั้งความรู้สึกหนักๆมากเวลาเราลืมตาอย่างเงี้ยแต่พอได้รับการแก้ไขมามันก็ณตอนนี้นะคือมันเหมือนเพื่อนๆดูในในจอใช่ไหมก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมึงฝืนพูดหรือเปล่าวะมันดูฝืนเกินไปหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่มันแค่ตึงเฉยๆนะครับแล้วก็เนี่ยคืออัปเดตวันที่หนึ่งหลังจากทำตามาครับสวัสดีครับวันนี้ก็คือวันที่สองนะครับหลังจากที่เราทำตาสองชั้นมานะครับอัปเดตอาการวันนี้ก็คือไม่มีความรู้สึกตึงขึ้นมาแล้วนะครับที่เปลือกตาก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรอย่างที่บอกไปเมื่อวันที่แล้วสองวันที่แล้วนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าอาการบวมยุบลงแต่ความช้ำมันยังอยู่อะครับยังสังเกตคือฝั่งนี้นะฮะ ช้ำเพราะว่าเป็นฝั่งที่ได้รับการแก้ไขกล้ามเนื้อตาเนาะมันก็ค่อนข้างที่จะช้ำมากถ้าสังเกตดีๆจะมีเหมือนเป็น เลือดนะครับอยู่ในตาขาวแต่ว่าอาการนี้คือไม่ได้รู้สึกเจ็บแล้วก็เป็นอาการปกตินะครับคือความรุนแรงจะอยู่ที่แต่ละคนนะครับว่าทำมาแล้วจะเจอแบบไหนแล้วร่างกายเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นอัปเดตของวันที่สองครับ
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็เป็นอัปเดตวันที่สามนะครับหลังจากทำตามานะครับก็วันนี้เดี๋ยวทาต้องออกไปข้างนอกนะครับต้องไปออฟฟิศเพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้าออฟฟิศคืออยู่บ้านทั้งวันเดี๋ยวนี้ต้องเข้าไปทำงานหน่อยแล้วก็ให้ดูอัปเดตฝั่งนี้ก็คือเดี๋ยวเหมือนจะมีรอยช้ำขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตรงบริเวณหางตาตรงนี้แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่าอ่าแล้วก็ฝั่งนี้เลือดในตาเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บหรืออะไรแล้วสบายตาอยู่เหมือนกันคือแค่ขัดขัดไหม ที่มันอยู่ในแบบไหมที่มันอยู่ข้างบนเปลือกตาเฉยๆนะครับก็วันนี้เดี๋ยวให้ดูอัปเดตใกล้ๆฝั่งนี้จะค่อนข้างช้ำหน่อยคือเราเราอะมองว่ามันดีขึ้นนะเรามองว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อวานในส่วนของการประคบเย็นนะครับคุณหมอเขาก็จะมีเป็นไอซ์แพ็คให้อย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเราก็ต้องห่อทิชชู่ก่อนแล้วก็เพื่อที่จะมาประคบตรงนี้เพราะว่านี้มันมีน้ำแข็งอยู่มันจะมีเป็นแบบเกล็ดๆน้ำแข็งอยู่เพราะนั้นก็เขาห้ามให้ตาโดนน้ำไงเราก็ต้องใช้ทิชชู่ห่อไอแพ็คเข้าไปก่อนนี่เลยห่อแบบนี้แล้วก็ประคบเข้าไปได้เลยคือจะเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงมันมันอาการรุนแรงมากเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องอดทนต้องรอดูแต่ยังโชคดีที่ไม่ไม่เจ็บนะครับก็กินยากินยาตรงเวลาน้ำมะพร้าวแต่อย่างส่วนของใบบัวบกอ่ะคือชายจะอ่าซื้อเป็นใบสดๆมาแล้วก็มาล้างแล้วก็ปั่นเองปั่นกินเองน้ำมะพร้าวก็จะกินเป็นลูกซื้อเป็นลูกมาแล้วก็เฉาะกินจะไม่ได้กินมันน้ำมะพร้าวสำเร็จรูปอะไรแบบที่เขาขายตามอ่าร้านค้า market อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างสูงน้ำตาลแบบที่เขาเติมเข้าไปอ่ะนะเราก็เลยเออใช้กินเป็นแบบพวกธรรมชาติดีกว่า ดูตอแหลไหม
เลิกตอแหลได้แล้ว
อ่าโอเคก็เดี๋ยวอัปเดตวันที่สามเดี๋ยวขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องประคบไปอีกทั้งวันแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาดูพรุ่งนี้ว่าเราจะได้เริ่มประคบร้อนกันได้หรือยังประคบอุ่นกันได้หรือยังเอ้ยเราจะได้เริ่มประคบอุ่นกันได้หรือยังนะครับเดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้วันนี้ก็เดี๋ยวฝากอัปเดตไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับหลังจากที่ทำตามานะครับก็วันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ครับก็ยังใช้ชีวิตปกติอยู่ไม่เจ็บไม่รู้สึกตึงเหมือนที่เคยบอกไปนะครับก็เลือดในตาวันนี้ที่มันเป็นเหมือนเส้นเลือดฝอยอ่ะมันมันมันลดลงนะครับแล้วก็บวมช้ำน้อยลงแต่ก็ยังช้ำอยู่นะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้องใช้ iPad ประคบเหมือนเดิมยังไม่ได้เริ่มประคบอุ่นนะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตได้ก็คือบริเวณรอบๆดวงตาตอนนี้มันเริ่มที่จะมีสีเหลืองๆแล้ว ก็เข้าวันที่สี่แล้วเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้ก็อัปเดตแค่นี้ครับสำหรับวันที่สี่
เดี๋ยวไปเล่นงิ้วแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะไปเล่นงิ้วแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นอัปเดตวันที่ห้านะครับหลังจากที่ทำตามมานะครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากวันที่สี่เท่าไหร่นะครับส่วนที่แตกต่างมากที่สุดตอนนี้จากที่ชายดูและสังเกตตัวเองนะครับก็จะเป็นเลือดที่อยู่ในตาครับที่เป็นเส้นเลือดที่มันเปราะแล้วมันแตกตรงนี้ก็คือมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะลดลงแล้วก็วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เริ่มประคบอุ่นแล้วนะครับโดยการใช้เจลแพ็คก็ต้มกับน้ำร้อนนะครับไม่ใช่สิเอาเจลแพ็คไปแช่ในน้ำร้อนนะครับแล้วก็มาประคบ เพื่อที่จะพยายามให้รอยเหลืองๆตรงนี้แล้วก็รอยช้ำตรงนี้มันจางลงไปเร็วที่สุดนะครับวันที่ห้าก็ไม่มีอะไรมากเลยคือมันก็ไม่ค่อยจะต่างเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือจางลงไปบ้างนิดนึงเล็กน้อยนะครับพอกรุบกริบแล้วเดี๋ยวยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้ครับครับทุกคนวันนี้ก็อ่าเป็นวันที่เจ็ดนะครับก็คือชายไปตัดไหมมาแล้วแล้วก็อัปเดตอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยได้ชัดเจนมากเท่าไหร่เพราะว่าคือถ่ายกี่วันแม่งก็เหมือนเดิมมันนึกออกปะคือมันไม่ค่อยแตกต่างมันก็ไม่ใช่เหมือนเดิมหรอกมันเหมือนมันก็ดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นแบบเร็วเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าชายค่อนข้างจะช้ำเยอะแต่ตรงนี้ก็คือจากจากที่เห็นเนาะอ่ะดูก็ก็ดีขึ้นนะอืมโอเค <laughs> ดีขึ้นก็ได้อ่ะให้ดูแผล ตอนตัดไหมก็ไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บ มีแบบนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เจ็บขนาดเหมือนตอนแบบฉีดยาชา ก็เดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงตอนหายช้ำเลยแล้วกัน น่าจะดีกว่า เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายทำไมเยอะแยะ บ๊ายบาย
Many months later.
อ่ะโอเคทุกคนก็นี่ก็คือตานะครับที่ครบอ่าใกล้จะสองเดือนแล้วอีกสองวันสองเดือนเอางี้ดีกว่าก็ถือว่าเป็นสองเดือนเลยแล้วกันเนาะก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ดูมาก็คือชายมาตัดจบตอนที่ชายไปตัดไหมเพราะว่าคือต้องบอกว่าที่มันช้ำอ่ะคือมันช้ำนานมากทุกคนคือเป็นเดือนเลยกว่าจะหายก็เลยคิดว่าไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรมากมายนะครับก็คือรอให้มันหายทีเดียวแล้วก็มาถ่ายดีกว่าผลลัพธ์นะครับจากการที่ชายไปทำตามานะครับก็เดี๋ยวทวนกันอีกรอบหนึ่งว่าทำไมถึงตัดสินใจทำตานะครับก็เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าทำไมชายถึงตัดสินใจไปทำเพราะว่าเนี่ยคือตาชายมันค่อนข้างที่จะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่ามีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพก็เลยคิดกับตัวเองอยู่นานมากว่าเฮ้ยเราก็อายุเพิ่มขึ้นมาแล้วปีนี้ก็คือยี่สิบหกแล้วแล้วเราจะปล่อยให้อายุมันไปมากกว่านี้แล้วไปทำตอนที่อายุแก่ตัวไปมากกว่านี้มันก็จะรู้สึกว่าร่างกายจะ recovery ได้ยากแล้วชายก็เป็นคนตัดสินใจนานมากๆที่จะทำนะครับแต่พอวันที่ตัดสินใจจองทำตาไปก็คืออ่ะโอเคทำเลยเริ่มเลยทำเลยทีเดียวดีกว่าให้มันจบๆไปนะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็ค่อนข้างพอใจมากครับก็คือตาเท่ากันอาจจะไม่ได้เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าคือคุณหมอก็แจ้งแต่แรกแล้วครับว่าคือตาเนี่ยเวลาเราแก้ไขไปเนี่ยมันมันอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีต่างกันสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็คือไม่เป็นไรแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาคือชายค่อนข้างรับได้แล้วก็พอใจมากๆนะครับส่วนการดูแลรักษาตัวเองในการทำตาก็อย่างที่เห็นกันในคลิปก่อนหน้านี้ก็คือมีการกินน้ำใบบัวบกประคบร้อนประคบเย็นนะครับกินยาตามที่คุณหมอบอกนะผลลัพธ์ในช่วงรักษาตัวเองอะครับมันจะค่อนข้างต่างกันค่อนข้างต่างกันกับแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าอย่างชายเนี่ยชายที่เป็นคนที่ก็ตกใจเหมือนกันที่อาการช้ำมันอยู่กับชายนานมากๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ใช้ชีวิตให้ตัวเองจิตตกอะไรขนาดนั้นก็คือ happy ดีก็ใช้ชีวิตปกติไปไม่ต้องไปสนใจมันก็ค่อยๆหายไปเองรอยช้ำหายช้าอยู่แล้วเรื่องปกตินะครับส่วนคนที่ถามว่าทำที่ไหนนะครับชายทำตาที่ Goodwill Clinic นะครับกับคุณหมอฮอนนะครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลดูก็ได้ว่าเพื่อนๆสนใจที่จะทำไหมหรือยังไงนะครับตรงนี้ก็ ไปเลือกดูเลือกชมกันได้เลยครับแต่ก็ต้องขอบคุณมากๆขอบคุณคุณหมอจริงๆเพราะคุณหมอทำมาได้ค่อนข้างมั่นใจมากนะคือมันเป็นการเสริมความมั่นใจที่ดีมากๆเพราะว่าคือคนตาไม่เท่ากันอะทุกคนคือถ้าใครเป็นอะจะรู้ว่าเวลาถ่ายรูปเนี่ยแบบมันถ่ายรูปลำบากมากแล้วเวลานั่งอยู่ดีๆตาก็ลอยอะไรเงี้ยคือมันทำให้เหมือนการถ่ายคลิปก็เป็นอุปสรรคการถ่ายวิดีโอการทำงานอะไรหลายๆอย่างมันค่อนข้างเป็นอุปสรรคมากๆนะครับก็สำหรับใครที่ตัดสินใจจะทำก็แนะนำว่าให้ทำเลยนะครับถ้ามีโอกาสที่จะได้ทำเออก็ลองลองดูนะครับสำหรับใครที่ชอบก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็เดี๋ยวจะพยายามอัพคลิปให้มันเยอะขึ้นนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับบ๊ายบายสงสัยอะไรถามได้ใน ไอ จี เลยนะครับ